ความรู้สึกเกมล่าสุดที่เฉือนชนะเชฟฟิลด์เป็นอย่างไร พร้อมข่าวจิม แรตคลิฟฟ์ชื่นชอบเกรแฮม พ็อตเตอร์และสนใจดึงมาคุมแมนยูหากปลดเอริก เทนฮากรายละเอียดเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่วงมุมแฟนอัปเดตช่วงที่จะมาอัปเดตข่าวคราวและพูดคุยสถานการณ์ต่างๆของแมนยูกัน เริ่มกันที่ผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้ทีมของเราบุกไปชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปได้2-1 เรียกว่าเกือบไม่ชนะอยู่เหมือนกันเพราะเริ่มเกมมาเนี่ยทีมของเราโดนทีมบ๊วยของตารางบุกกดไปร่วม 20 นาทีจนมาได้ประตูขึ้นนำก่อนจากสกอตต์แม็กโทมิเน่กองหน้าที่เล่นกองกลางได้นิดหน่อยแต่ทว่าหลังจากนั้นยังไม่ถึง 10 นาทีเจ้าตัวครับทำแฮนด์บอลในเขตโทษเสียจุดโทษซะงั้นทำให้เจ้าบ้านตีเสมอ 1-1 เป็นที่สำเร็จ ยังดีนะครับที่ครึ่งหลังทีมเราเนี่ยดูดีขึ้นอย่างชัดเจนพอเปลี่ยนเอริกเซนลงมาแทนแม็กโทมิเน่เนี่ยทำให้การครองเกมเราดูดีขึ้นและสามารถเก็บบอลไว้ได้นานขึ้นและสุดท้ายก็ได้ประตูชัยสุดสวยจากดิโอโก้ดาโลไม่คิดว่าจะเข้าประตูแบบนี้แต่ยิงสวยมากเก็บ3คะแนนได้สำเร็จนั่นเอง ถึงแม้ว่าเกมนี้เราจะเสียไป1ประตูแต่ก็เสียจากจุดโทษเกมรับของเราเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยแหละโดยเฉพาะเจ้าของรางวัล Man of the Match เมื่อคืนนี้อย่างแฮร์รี่ แม็กไกวร์ไม่แปลกใจครับที่เขาได้รางวัลนี้และเขาสมควรได้รับมันอีกด้วยตั้งแต่เอริก เทนฮากยึดปลอกแขนกัปตันทีมเขาไปเนี่ยผลงานของเขาหลังจากกลับมาลงสนามต้องบอกว่าทำได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเมื่อคืนนี้การเข้าประกบการอ่านเกมชิงจังหวะทำได้ดีมากๆต้องบอกว่าเก็บกินได้เกือบทั้งหมด สถิติของเขานั้นเป็นตัวบ่งชี้ชัดเจนครับสัมผัสบอลถึง 104 ครั้งส่งบอลสำเร็จ 76 จาก 93 ครั้งส่งบอลระยะไกลสำเร็จถึง 13 ครั้งซึ่งมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกเมื่อวานนี้เลยนะฮะชนะการดวล 6 จาก 11 ครั้งเคลียร์บอลจากพื้นที่อันตราย 3 ครั้งและสุดท้ายชนะ 8 พรีเมียร์ลีกฮะเกมพรีเมียร์ลีกทั้ง 8 เกมเนี่ยตลอดระยะเวลา 12 เดือนที่เขาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับแต่เขาทำได้ดีจริงๆนะ ก็อ้างอิงจากสถิตินะคุณคนนี้เอริก เทนฮากเองก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ชื่นชมแม็กควายเช่นกันว่าแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยเล่นได้เหมือนแบบที่พวกเราต้องการผมพอใจกับฟอร์มของเขาเขาสมควรได้รับรางวัล Man of the Match เขาเล่นได้ดีมากและอ่านเกมได้ดีมากผมยินดีกับเขา เล่นดีก็ต้องชมครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่รู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปจริงๆ และเขาทำได้ดีจริงๆ และก็หวังว่าเขาจะรักษามาตรฐานนี้ไว้ได้ เป็นตัวหลักในแผงหลัง ระหว่างที่พวกเราเนี่ยต้องเผชิญกับผู้เล่นที่บาดเจ็บในแนวรับที่ค่อนข้างเยอะในขณะนี้ครับ มาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับทีมของเรากันหน่อยนะ วันนี้มันมีข่าวแบบ เรียกว่าเซอร์ไพรส์นิดนึงแล้วกัน อารันนิกสันฮะรายงานว่าเกรแฮม พ็อตเตอร์เนี่ยมีโอกาสเป็นแคนดิเดตผู้จัดการทีมของแมนยูคนต่อไป หากเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์ตัดสินใจปลดเอริกเทนฮากออกจากตำแหน่ง เพราะทีมงานของเขาเนี่ยชื่นชอบผู้จัดการทีมอย่างพ็อตเตอร์ และเคยต้องการให้ไปคุมที่นีสด้วยเช่นกัน บอกเลยว่าถ้ามาจริงเนี่ย มีสิทธิ์วิกฤตหนักกว่าเดิมนะฮะ เอริกเทนฮากยังควรที่จะได้คุมทีมต่อไป อย่างน้อยควรต้องให้เวลา แฟนบอลทุกคนครับก็ต้องให้เวลา ไม่งั้นมันก็จะวนลูปแบบเดิมไปเรื่อยปีแรกมาดี ปีต่อมาไม่ดี แล้วก็ปลด มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆ ถ้าสังเกตนะ คือมันจะวนอยู่แบบนี้ไม่จบไม่สิ้นครับ อย่างน้อยให้เวลาเขาจนจบฤดูกาลนี้ แล้วมาดูกันอีกทีก็ไม่เสียหาย ถ้ามันไม่ได้แย่จนเกินไปเนี่ยก็รอฤดูกาลถัดไปดูฮะว่าเป็นอย่างไร แต่ถ้าหากผลงานหลังจากนี้เนี่ยมันแย่มากถึงขั้นไม่มีลุ้นอะไรเลย ตอนนั้นก็ค่อยมาดูความสมเหตุสมผลกันอีกทีแล้วกัน ตอนนี้ผมมองว่าทีมเราก็เริ่มกลับมาได้ดีแล้วนะ ตัวผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยก็เริ่มกลับมากันได้ แต่ก็ยังมีตัวหลักที่เจ็บอยู่ต้องพูดคำนี้ ยังใช้ ชุดจริง 100% ยังไม่ได้ ยังไงก็ต้องให้เวลาครับ แล้วก็ให้โอกาสไปก่อน ส่วนข่าวนี้เนี่ย ถ้าจิม แรตคลิฟฟ์ทำจริงนะ เขาเองนั่นแหละที่จะเริ่มต้นการมาแมนยูอย่างไม่สวย 100% แน่นอน และแฟนบอลก็จะยิ่งไม่พอใจไปอีก แน่ๆครับ ไม่ต้องห่วงเลย ผมก็ไม่พอใจละคนหนึ่งถ้าพอตเตอร์มาเนี่ย ทั้งหมดนี้ครับก็คือข่าวของคลิปนี้ ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆ ในช่องของเราด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยครับ มุมแฟน แมนยู ช่องสนับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ